มันคงยางมันก็ลง
สบายพี่น้องตอนนี้ทำมาบ้านมูพี่น้อง
มันก็ลงมันทงยางไงนะ
มาเห็นหน้ากระปุ้นพี่น้อง
เพื่อนไปเลย
เฮ้ยเจ็ดชายแดดพี่น้อง มื้อนี้สิกินปลาเผาพี่น้อง
เขาเจ้าว่าสิถามว่าเห็ดน้ำ
สองเด็กไปเลยพี่น้อง
เขาเจ้าสิถามว่าเห็ดน้ำข้าวปุ้นเห็ดหยังว่าสิว่าจัดงานบ่
เจ๊เสื้อแดงมันคือยาเขาบอกไปสิ
คือยาพี่น้องเจ็ดชายแดดคือยาเขาก็คือยาคือกันพี่น้อง
โธ่
เขาก็คือยาคือกันพี่น้อง
เออ
บังดู
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยกล้องหน้ากล้องหลังกับปิดซะก่อนเห็นว่า
เอาสามเงาหายเขาเลย
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อสบายดีอยู่สองสาวจ่อย
แล้วเอาสามเงาเขา
ร้อย
เฮ้ยเอามีดมาผ่าลูกชิ้นเฮ้ยจังตำมักผีเฮ้ยมื้อนี้กา
ทำให้น้ำพี่หน่อยมั้ย
มีหยังอันนั้นดอกพี่น้อง
ได้ไหม มาครับ
บ่มีหยังพิเศษดอกคืออยากไปตลาดไปซื้อของขายให้เฒ่าแม่เพิ่นเฒ่าของขายเฒ่าแม่เบิด เอามีด
นะ
เอามีดมาให้ซะจ่อยหน่อยนะในคันนะลูก
สุดยากพี่น้อง
ฉันเอาไปทำหมักผิดเลย
เออว่า
เอานี่เอาไปทำหมักผิด
มื้อนี้เฮ็ดน้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาดุกบ่แม่นน้ำปลานิลเปลี่ยนสไตล์บังดู กินแต่น้ำปลานิลลายหนากูสิเป็นปลานิลล่ะเธอได้กับปลานิลปลานิลปลานิล
นี่นะ
<laughs> สุดนี้เอาปลาดุกลองเบิ่งไอ้เงี้ยงมันสิดบึ้มบึ้มลองเบิ่งดู เฮ้ยผ่าครึ่งเลยลูกหนึ่งเฮ็ดสี่หน่วยเด้อเฮ้ยเด้อ
เออ
ผ่าครึ่งทั้งยาวเลยเฮ็ดตัดครึ่งอีกพอดีลูกหนึ่งเฮ็ดสี่หน่วยกล้องมาให้แล้ว มาซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ผักตะกร้าพี่น้อง
เอาก็สิเป็นผู้สี่นิ้ว
โอ้โหคืองานเหรอมาใส่
เอาเส้นเงา
เอาผ่าของเตี้ยคือจ่อยจะเตี้ย
เส้นเงามา บ่
บักเก็ต
เฮ้ยมันคือจ่อยเลย
มัน
ยังรู้ว่าขี้เหือนน่ะจะชอบมากินนี่แหละ
กินเขา
อ้าวช่วยงานยาย
รู้ชักยาเข็มหนึ่งอ่ะชักยาเข็มหนึ่งบ่ลงสุดสุดก่อนยาเข็มหนึ่งลง
เอ อ
น้องขอมาขึ้นกับขี้เหือน
น้ำปลาแดกนะหัว
เฮ้ยน้ำปลาแดกขวดจนมันสิตายเลยฮะ
เฮ้ย สีวิ่งวะ
มันสิตายขวดน้ำปลาแดกก่อนค่ะ
เบอร์ ผ่าครึ่ง มันต้องสิ ผ่าครึ่งแบบผ่าครึ่งแบบนี้
น้ำมันสม
เออ
ดาวใส่หายเข็มหนึ่งกุ้มชาวบางคนก็บอกแขกบอกแพ้
แบบมันจะจวดนะ
จนขนาดมากุ้มซอย
บอเออตัดทางยาวเลย เอออย่างนี้แหละ
ภายในนี้ว่า
ถ้ามันลูกใหญ่จังผ่าลูกหน่อยก็ไม่ต้องผ่าก็ได้
เออพยายามไปขี่เงินป่ะเนี่ย
อืม
เฮ้ย
เป็นเพื่อนมันจอย
เพื่อเลี้ยง เพื่อเลี้ยงใหญ่รายได้เอ้ย
โอ้ยบดนุ่มจำสบายเนาะ
มันนมไปทะเลแก
บ้าจะถ่ายไพ่ไปกินเนี่ย
อ้าวอีน่าวัวนี่
เออ เป็นไงให้ใช้ก็ว่าไปซื่อๆ
ตัดเธอแต่พี่น้อง
ล่างเลย
แล
ว่าไปเสี
กินตำ
้ว
ยพี่น้องว่าพอหมดครับ
แกง
กูจะหาเรามาชักให้อีกอยู่
เดี๋ยวมันตามกระทบหน่อย
นี่แม่จากยังไง
คนความเสียวเด้
ให้เขามาชักยาให้อีกอยู่
เอายัง
หาเข็มก็พอแล้ว
กูว่าใส่มึงงั้นบิดหัวเขากูใส่หมอน้ำลืมซ้ำดำเลย
เจดำมากับไพ่เจดำเนี่ย
บักห้ามออกไปเอ้ามึงบ่เห็นติ
เออ
มันพันไหนลงมา
โอ้เห็นลักหัวลักควายหักกันแล้ว เช้าเนี่ย
เห็ดลักหัวลักหัวมันคอกล้วย
โอ้ยเออมาเออ
ผู้แม่อื่นบ่ว่าโทรมา
เบิ่งสิ เออ
เอาบ่ใส่เราก็บ่จื้อหักเจ้า
ใช้กระเทียมอยู่ในใจจะจุกออกไหม
โอ้ยมัน
เออ กระเทียมก็อยู่ในคันแล้วกูบ่ได้โจกเนาะ
ตองเนาะพี่น้อง
ร้อยมาให้ยังเห็ด
ไปร้อยไปแล้วร้อย
เทียมไม่ต้องใส่เยอะ
ใส่แค่ห้า
รสชาติกระเทียมมันเผ็ดแค่แน่น
เฮ้ยจ่อยยับมาวางพี่เฮ้ย
นี่น้อย
นี่แมวใส่ย่างตำ
ยับมาอีกวางพี่เฮ้ยเอ็งสิทอยกล่องให้เฮ้ยมามามายับมาพี่เฮ้ยจังกว้างมาตำมาขิกน้ำกันเดี๋ยวพี่เออนี่แหละ
ยังพันไหนตามแม่ไปเอาหัวกันกัน
โอ
ร้อยเป็นร้อยร้อย
้
ขนาดหัวให้บัว
มันอยากกินเลย
เป็ดเฮาให้มันออกไปเดียวมันบ่มี
ดำ หัวให้บัว
มันบ่เห็นนะ
โอ้ยว่าบัวได้ตกมาผิกแล้ว
เนี่ยอย่าค่ะ
ทีหลังลงไปสวัสดีป่าลุงไหม
มีปลาลุงมาเลย
สวัสดีค่ะลูก
ปลาลุง
มาพี่น้องมาหาขนมมัน
ไปหาขนมน้ำมีไงคุณลงไป
พี่น้องหาอยู่น้ำใจพี่น้อง
ยังวนนั่นซะจ่อย
ยายห่อขนมยาย ยายห่อขนมคายพี่น้อง
เฮาบ่อยากห้าว
ทำอยากหา
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
เฮ้ย เจ้าสาวตัวนี้
จักแล
อันนี้มั้นกล่าวย่าง
วอีน้ำมาให้
มันชนกัน
ใจ
นู้
อยู่
นั่นแหละไหมเฮ้ย
บ่ได้ที่ทำประมาณ
อ่ะมัน
ฉันชอบใหญ่ๆสั้นๆ
ก็บอพกแทน
ฉันไม่ชอบยาวๆน้อยๆมันยาวแต่มันน้อยไม่ชอบ
โอ้โหแม่นเฮาต่ำ
สาม เฮ้ยมื้อนี่สามประมาณมื้อนี่
จ่อยต่ำเอาถึงตามันหลด
สามประมาณมื้อนี่
สาวจ่อยเป็นคนต่ำ
เขาเห็นยังเฮือนนะ
พวกกระเบื้องเด้อแล้ว
กูกะโล
เอาคือมา
ไปเมือง มาบอกว่าเช้านี่
สั่งไปเมือง
มันขาดสองปีกับขาไก่ ไว้ให้ดิ
โอ้
จะเป็นมืออื่นคนละปริมาคือประซุ่ม
หน้าที่มันแหลนอยู่ร้อย
อยู่เมือง
แลน
ถึงไปเอามีดให้แม่ได้วะมีดนะวะ แม่สิปาดหัวกระเทียมนี่นะแก้กระเทียมนี่
อ๋อ
โอ้เป็นวันนี่นะพี่น้อง
เปียกมันตายแล้ว
ย่ามมันบ่ว่ากันดอกพี่น้องเอ้ยย่ามเป็นงอนหลาย
แต่สิกินเพิ่มกินไม่วันให้พี่น้องเบิ่งก่อน แต่จะหากินบ่ไม่วัน
สิกินแมงวันพี่น้องเบิ่ง
ว่าไปซื่อๆพี่น้องมาหากินพี่น้อง
มึงหิวบ่น่ะสิเฮ้ย
ฮะ
หิวกับหิวเผ็ดเฮ้ยจะงัด
หิวพี่น้องเอ้ย
หิว
หาขี้เบิดมื้อเดียวนี่
เอาเหี้ย
หิวไปช่างว่านก็งัดอยู่บ่แม่นติ
งานบ่อีเมื่อวานนี่
หัวลงมา
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
หัวนางลงมาบ่
บ่ตำหุงเมื่อวาน
กูบ่ได้กินน้ำตำหู
เพราะเธอเมื่อ
กูบ่ได้มื้อกูอยู่ในหัวม่วง
ว่า โทรหาผัวกับบ่ติดเอามากินตำหุง
โอ้ย
ปลาเผาวะ
จักโตเดียวนี่
โอ้ลายโตแล้ว
เห็นเยอะ ฮะ
เป็นโลพอแล้ว ซื้อมา
โลหนึ่งมันก็โตสองโตเท่านั้น
ทุกเครื่องทุกอย่างอ่ะ ซื้อเลย ไม่บริการมา
เต็มที่ใช่ไหม
<coughs>
อีลาไปโทรหาป้าด้วยเอาตังโต๊ะนะโทรให้เขามากิน
ถ้าโตบ่เป็น
ให้เขามากินข้าวปุ้น
ป้าใช่
ป้าเอิญ
เขาเอาแม่มันอะไร เธอมือไปมือเธอนอนเธอมือ
โทรหาป้าตวน
โทรหาบ่ดูอันอีอัน
โทรหาได้ไหม
จะได้เห็นยังคือกะลำเพลินตก
โทรบ่เป็นได้เด้อ
โอ้ยตกเป็นเรื่องพี่น้องนางสาวโตเป็นนะสิ
ร้านอีเจ้ใช้แดกอีอันเอิ้นใช้สแต็กนะ
นางเอิญไซส์สแต็ก
FC แหงว่าให้นางอยู่
ร้านอีเจไซส์แดก อย่าไปถือซ่ามันเด้อพี่น้องเอ้ยเขายังน้อยเขายังบ่จักอีโหน่อีเหน่ว่าคนสิหักสิสร้างมันเป็นอะไร
เออ ด่ากันพี่น้องมันก็ธรรมดามันก็บ่ได้ม่วนพี่น้อง
เรื่องธรรมดานางจ่อยวะ
แม่นเฮาก็ด่าไปซื่อๆพี่น้อง
ติดบ่ติดก็เว้าน้ำเขาได้ไหม
ไปพี่น้อง
โอ้ยจะไปจัดห้องดี
ฮอดแต่เช้าแล้วมา
เขาได้อยู่เขาไปหาหมา เขาไปหาหมาได้บ่
ได้อยู่
มึงไปบ้านเขา
ก็อีหมดไป เด็กเขาโอ้ย โอ้ยยุ่งหน่อยครับ
ยังบ่ติดอยู่นะเอ้ย
บักผิกอยู่ใส่ดำ
ว่าพี่ก็ข้างอยู่หมอแล้ว
มันคือบ่เสือมันเสด็จน่ะ
เอาหาว่าให้โตหัวพอบัว
เดี๋ยวต้มพงบัวใส่ซะ
หับเร็วๆได้เอาแหละ
อืม ต้องเร็วได้
มึงผู้หับ มึงผู้หับซ้ายโทษไหม
ครับภาษาเนี่ยครับครับขมุบ่
อยากให้กินกันยากบ่อยากใช้แตกกันยาได้เอา
โอ้ยส่วนของมันสิได้กินกับปุมันคือเนาะ
โทษให้ลูกมันมา
ลูกแม่
อยากให้ใช้แตกกันยากบ่อยากเอือบแต่กะยาเอา
แม่ เบอร์นี่บ่แม่
บ่แม่นได้
แหงกันนัก
จะแม่นได้แนวกูค่ะ
แม่เบอร์นี่บ่
เออกดโทรออกโลด
กูโทษแล้วร้อย
จะแม่นได้แนวกูค่ะบ่มักกินมักอยาก
แม่เฮาโทรอีก
โทร ลูกๆนะได้แม่เบิด กินบ่เป็นเฮาน่ะเอือบเป็นเบิดทุกอย่าง
แนวพอ
แม่พ่อ
เสียพ่อก็เสียตาย
เอา
อ้าผ่านเขาแล้ว
บ่เฮ้ยคู่แล้วเบิดเลยทางในน่ะ
ยังห้องชั้นยังบ่
ยังแต่ห้องมึง
ยังแต่ห้องชั้นค่าแต่ว่าค้างตู้เย็นยังบ่ทันแล้วเสียเขาพูดมันที่แรกเราไปเมือง
เออค่ะบ่ได้มา
อืม
อ๋อมื้ออื่นบ่มา
อืม
อ๋อ
แล้วเขา
ใครดอกนั่งไปหารอหาถ่ายคลิปดอกที่นั่นที่นี่ก็มีน้องสาวอยู่นำแม่นาง
อืม แม่
พอได้อยู่เป็นหมู่พอได้เฮ็ดหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้อยู่ให้กินถา
เอื้อได้
จอยกลับมา
เอื้อได้มาหมดนี่
ไทยมาบ่
อืม
มาหยังมาเล่น
อันนั้น ต้องเจอ ทางกาขอเรียกของเขาหน่อยพี่น้องเอาขายน้องชายอยู่
จ่อย
ฮะ
นายยังหายนายก็ไหลทางนี้
พี่น้องมึงนั่นจักคนกันเนี่ย
บ่มีคนหับใช้เลย
เอาไปไว้ลูก
ฮะ
จักคนกันเออเนาะ
<coughs> น้องมาอยู่นางจากหายนางก็ไหลขานี้บ่สุคนมันสอ
น้องนี่
อืม
น้องนั้น มีสามผู้ชายสี่คนรวมหมดเจ็ดคน
บักท่าบักหยัง
เฮ้ยหยกเลย
ผู้หญิงสามผู้ชายสี่รวมทั้งหมดแปดคน
ท่า
มาแผ่วนะกู
ท่าไทยพี่น้องเอา
เอาเหี้ย
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
อืม
ผู้หญิงสามผู้ชายสี่รวมทั้งหมดแปดคน
สี่ทั้งห้าพี่น้องสี่คนผู้ชาย
บักเบย
เออ
กูบอกเป็นผู้หญิงเว้ยติ
บักเบย
พี่ก็แม่ผู้ชายก็แม่นค่ะฮะ
บักเบยบักเบยบักท่า
เออ
ผู้หญิงก็แม่นผู้ชายก็แม่น
เออ
บักท่าอีไทย
นางว่ะ
อืม
คูณจอย
จังเบยบ่คือเบยจังจ่อย
เออ เบยกับจอยจอยกับคูณคูณเป็นอ้ายคูณเป็นน้องฉันค่ะฉันเป็นอ้าย
เขาอยู่ชายเบิดอย่างนี้
อยู่กรุงเทพคุณ
เบยเบยแล้วก็มึงจังบักคูณ
อืม
บักคูณจังเอียน อีหยัง
อิน
บ่จ่อย
นะ
กูเลยนี่ว่าพอกูฮุบมาบ่
ไปแล้ว
แล้ว
ไปอีกแล้ว
อืม
เอา มันเป็นบ้าบ่
ปล่อยปล่อยตัดเราไปเออฮักกันนะ
มันเป็นบ้าสิ
ไปกันอยากไปก็ไปอยากมาก็มาเนาะเฮ้ยบ่ได้ให้
เออจะให้อยู่มาให้อยู่เออถ้ามาก็มา
อยู่ปลากันน่ะ
ปลากันปลากันได้
อยู่นั่นเลย
อืม ปลากันได้
กูจะหัวแต่มึงว่าว่าน้ำคนได้เฮ้ย
ฮะ
น้ำยังดำ
จักมันว่าน้ำไปจ้ะ
นั่งซะ
ว่าเริ่มน้ำเริ่มรังคือขานี่พี่น้องเอ้ยจ่อยว่า
พันเด้อพี่น้องลบหน้าลบหลังพี่น้อง
เพิ่นมาอยู่ในสาย
เดินเทิง เทิงแต่เฮือนหนุ่มเขา
เรื่องเก่า
อยู่เฮือนเทิงแต่เฮือนหนุ่มเขามาอยู่เด้
โซมา แม่อีแม่เอ้ย
คือเป็นยังคือบ่หาบสาย โอ้อีเด็กน้อยไปใส่บ่ล่ะ เด็กน้อยไปใส่เบิ่นให้เข้ามา เฮ็ดกระปุ่นซอยนี่ เออยาใส่เยินได้สะบอกมันนะ เมื่อห้องบ่ได้คือบ่เห็นบ่ดำ เยือนอยู่หน้าบ่ดำ
บ่นะ
บ่เห็นได้อีดำว่าอีดำก็อยู่ในเฮือนนี่น่ะ กินข้าวปุ้นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นตอนนี้ทำนี่แหละ ให้เขามาเด้อกันเขาอยากนะบ่อยากซะแต่อะไรก็อย่าเอา
แม่สิกินข้าวปุ้นกับแม่
อันซะจ่อยตำมักพริกใส่กระเทียมแม่แกะให้แล้วนะ
มันบ่แม่นมันสิไปกินข้าวปุ้นข้าวปากน้ำชู
เออ
เฮ้ยจ่อย
อืม
ทายเสียโทรมาหาแล้ว
เชื่อเธอแล้ว อะไรนะเด้อว่า
นั่นพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่ง
ชูถามแม่กูบ่แม่นข้าวปลา
พาพี่น้องไปเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์นางก็สายอยู่วืดๆอันนี้หัวผักบัวกับมักพริกต้มพี่น้องแล้วก็เฮ้ยมึงใส่ปลาแดกแล้ว
ก่อน
อืม
คือสีขาวเลย ปลาดุกเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำปลาดุกมื้อนี้นะ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย โทรให้นางจ่อยเขามาเฮ็ดซอยกันมันจึงแล้วไวพี่น้องเอ้ยซอยกันเฮ็ดเนาะ เห็นหลายคนกินหลายคนจังแซ่บพี่น้องเอ้ยพอๆกันคลิปหน้าเด้อลาพี่น้องเฮ้ย
ว่าสำนี้ก็ขอลาไปคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องช่องสาวจ่อยกับช่องเจ๊แสดงพี่น้อง
จ้า
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปเลยพี่น้องบ๊ายบาย
จ้า สบายดี